ได้ยัง
ยังไม่ได้ถ่าย โดนแล้ว
นี่นะคะ อันนี้เนาะนี่โชคดี <laughs> เริ่มหนาว ตอนแรกร้อน <laughs> ตอนนี้เริ่มหนาวแล้ว เพราะว่าตอนนี้ กี่โมง ตอนนี้กี่โมงแล้วปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ประมาณ5 โมง 5โมงกว่าๆ5โมงกว่าๆ
5 โมง
โอ้สนุกสนุกค่ะสนุกสนานมาก <laughs> เทศกาลมหาสงกรานต์ <laughs> นี่น้องๆน้องๆ เด็กๆเล่นสนุกสนาน ตรงนี้ก็คือจะเป็นจุดหนึ่งที่เขาเล่นกันที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็จะมีหลาย ๆ จุดเลย แล้วก็น่าจะสนุกเหมือนกัน แล้วก็มีที่หนึ่งที่เคยรู้จักก็คือตรงเส้นตลาดพลูเขาก็เล่นนะคะทุกคน แต่ตรงนี้ก็คือเป็นเส้น ถนนเลียบคลองทวีวัฒนานะคะ ทางที่จะไป ตลาดธนบุรี ก็คือเขาแบบทั้งเส้นเลย เล่นเล่นกันทั้งเส้นเลยค่ะทุกคน ตั้งแต่นู้นตรง เกือบๆจนถึงถนนอัสสาแต่ว่าเมื่อสักครู่ก็คือเราได้ไปทางถนนอัสสาแล้วก็คือเขาแบบ เขาไม่ได้เล่นตรงนู้นแต่ว่าเขาแบบมาเล่นเส้นนี้เป็นหลักเลยประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะทุกคนสนุกสนานมาก สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ